ด้วยคาพูดที่กลับไปกลับมาของชายที่ชื่อประยุทธ์จันโอชาค่ะแล้วลาไปเลยนะครับสวัสดีค่ะตามกฎหมายจริงๆแล้วเป็นปหน้าที่ของกระทรวงพลังงานเขามีหน้าที่ในการจัดหาแหล่งพลังงานเป็นอำนาจของเขาเลยนะในคอรมอเขาไม่ต้องขอผมด้วยเพราะเป็นอำนาจของกระทรวงนัานมีหน้าที่พันธกิจอย่างนั้นในเมื่อเขาแจ้งให้ที่อยู่รับทาลที่อยู่การรับทราบ ผมก็พีมแต่บอกว่าให้ไปหาหรือที่ว่าจะอาไรยังไงแล้วก็ไปชี้แจงทำวางเข้าใจมาครั้นที่ในเมื่อ,อสมมติสวชเขาไม่เห็นด้วยไปดูที่ว่าคณะกรรมาการิการเขาเสนอมาว่าอย่างไรเขาเสนอวิธีที่3ใช่ไหมให้เลือกอะไรต่างๆก็ปรากฏว่าตอนหลังก็แก้กลับมาว่าไม่ทําก็ไปว่ากันมาอาจจะมีบางกลุ่มออกมาเรียกร้องออกมาไม่ได้อะไม่ออก ไปชี้แจงร่นไปหาเรื่องชี้แจงก่นอย่าไปหาเรื่องอะไรมาออกมาเดินกันอีกแต่สิ่งสาคัญก็คือบอกพวกเราสบายใจว่าในเรื่องของไม่ว่าจะเป็นเรื่องของตำรวจ29แปลงหรือเรื่องราคาน้ํามันหรือการปรับโครงสร้างผมได้สั่งการไปให้นําเข้าไปหา,หาหรือในสภา,าปฏิรูปแล้วให้แล้วเสาานนเร็จภายในสองเดือนเพราะว่ากุดโฆษณาอะไรเหล่านี้ก็อยู่ในสภา,าปฏิรูปอยู่แล้วนะมันจะได้ไปหาข้อสรุปกันทัทีว่ามันยังไงกันแน่นะรัฐบาลก็พร้อมที่ปฏิบัติตาม ตามมติต่างๆที่ออกมาจากสภาไป,ไปรุกด้วยนะครับ